ต้อนรับค่ะคำถามต่อไปนะคะถ้าเจ้าของที่ดินไปจากโลกนี้แล้วทำจำนองไว้แล้วกับเราจะทำอย่างไรได้บ้างคะลูกหลานเขาติดก็ติดต่อไม่ได้ขั้นตอนนะขั้นตอน เมื่อคนที่มาทำจำนองที่ดินกับเรา ไปจากโลกนี้คุณต้องติดต่อผู้จัดการมรดกเจ้าเจ้าหนี้จะต้องติดต่อผู้จัดการมรดกเพราะว่าจำนองมันบังคับจำนองได้ไง ผู้จัดการมรดกต้องมาจัดการทรัพย์ค่ะต้องมาจัดการทรัพย์ค่ะ คุณต้องติดต่อผู้จัดการมรดกเขาค่ะทายาทของเขานั่นแหละค่ะคุณต้องติดต่อทายาทของเขาเพราะทายาทของเขาต้องรับทั้งหนี้และทรัพย์ จะใช้หนี้แทนเจ้าแทนเจ้าของทรัพย์ไม่เกินทรัพย์ที่ได้รับแบ่ง เพราะฉะนั้นกรณีของคุณคุณมีนิติกรรมจำนองแล้วอุ่นใจได้ให้คุณดำเนินการทางกฎหมายนะให้ทนายความดำเนินการไปติดตามนะคุณจะติดตามเองไม่ได้ให้ทนายดำเนินการนะคุณปลาไปคุยกับทนายความ